มันเป็นเรียกว่ามันเป็น musical comedy แหละนะครับ มันเป็น musical comedy มันเป็น musical ที่ตลกนะครับเรามักจะทำ musical ดราม่านะครับที่ผ่านมาแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็น musical comedy ที่บอกได้เลยว่ามันฮามาก ถ้าเผื่อคุณอยากมาสนุกมาหัวเราะมา enjoy แล้วก็มาแล้วมันก็มีความอิ่มเอมแล้วก็ซาบซึ้งด้วยเนี่ย เรื่องนี้โอ้โหมันตอบโจทย์มันตอบโจทย์หมดเลยครับ มันสนุกมากแล้วก็เป็นพื้นที่ให้นักแสดงหลาย ๆ คนได้มาปล่อยของกันแบบเยอะมากครับ มันเต็มอิ่มมากๆครับ
การดึงนักแสดงก็อย่างเจมมาแพรก็เป็นอะไรที่ใหม่ ๆ ด้วย
ใช่ครับใช่คือต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหผม เขามีเสน่ห์มากครับคนนี้เขามีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็คุณจะไม่เคยเห็นเขาทำอะไรแบบนี้นะครับมันเหนือความคาดหมายมาก ๆ มันเขาหลุดจากกรอบที่เขาเคยมีแล้วก็แบบว่า โอ้มันมีเสน่ห์จริง ๆนะครับ แล้วก็ทุกๆคนเลยตรงนี้เนี่ยนะครับ แต่ละคนอย่างที่บอกว่าได้ปล่อยของกันเยอะแยะมากมาย อย่างแพรนี่คือบอกได้เลยว่า โอ้โห
สุดๆไปเลย
<laughs> จะเรียกว่า โอ้โหต้องเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยเราต้องมองเขาอะ
เออ
นะครับ แล้วก็มีนางเอกใหม่ที่ร้องเพลงเพราะมากนะครับโอ้โห อันนี้ก็สุดยอดของพลังเสียงแล้วก็เสียงที่ไพเราะแล้วก็หวานมากๆครับ
เหมือนตั้งแต่รอบ preview ก็กระแสดีคนพูดบอกต่อกันเยอะมากเลยครับพี่บอย
ใช่ครับใช่ครับ รอบ preview เรารอบ preview ไปแล้ว 2 รอบนะครับ แล้วก็เสียงตอบรับในโรงละครนี่คือแบบโอ้โหมันมหัศจรรย์มากจริง ๆ ผมไปยืนอยู่ ไปยืนยืนยืนอยู่ดูหันไปมองที่คนดูอะทุกคนมีความสุขอะผมเห็นสีหน้าแววตาของทุกคนคือมีความสุขมาก สนุกมากตลกมาก enjoy หลายคนก็ลุกขึ้นมาเต้นตามอะไรแบบเนี้ยนะฮะมันในภาวะที่บ้านเมืองเครียดๆกันอยู่นะครับ อันเนี้ยผมว่ามันมาทำให้คลายเครียดได้แล้วก็แบบสนุกไปกับชีวิตอ่ะครับ
แต่ก็มีฉากน้ำตาให้เราได้เห็น
ก็มีอิ่มเอมมีซาบซึ้งอยู่ อันนี้เราก็ต้องก็มีครับก็มีครับเพราะ
แต่อีกคนหนึ่งที่แบบเกินความคาดหมายคือพี่ต้องเหน่งก็สุดๆเหมือนกัน
พี่ต้องเหน่งก็สุดๆ แต่อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคืออยู่ไหนโอ้โหเขาไปอยู่ตรงนี้ <laughs> เขาอยู่ตรงนี้ครับ อินทนนท์อินทนนท์คือแบบโอ้ยสุดยอดมาก สุดยอดมากเขาคือเขาอยากเล่นละครเวทีมากๆ แล้วก็พอติดต่อให้ลองมาลองออดิชั่นอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเต็มที่มากๆเลย แล้วก็ทำออกมานี่คือแบบ โอ้ <laughs> ดีงามมากครับ ดีงามมาก
แต่ว่าพี่บอยเองก็เปลี่ยนระบบจากครั้งก่อนมาเยอะ
คือในความ musical มันมีความหลากหลายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยได้ทำ musical comedy นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้จริงๆ ก็คือทำไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่ผมว่าตอนนั้นมันอาจจะเร็วไปนะ มันอาจจะเร็วเร็วไปกับช่วงเวลานะครับ แล้วก็ พอมาทำ10 ปีผ่านไปมาทำอีก แล้วเราปรับนู่นปรับนี่อะไรเนี่ยผมว่ามันลงตัวกับกันเยอะมาก มันลงตัวแบบโอ้โห มันสนุกจริง ๆ มันสนุกจริง ๆ ครับ
แต่หลายคนก็รีวิวว่าเออมันเกินคาดมากในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ถ้าคนทำแล้วเรารู้สึก
ใช้คำว่าเกินคาดครับ รู้สึกดีมากกับคำนี้นะครับ เพราะว่าอ่ะโอเค เรื่องนี้มันเหมือนกับว่าไม่ได้มาจากนิยายอะไร แล้วมันจะสนุกได้ยังไง เรื่องราวจะเข้มข้นแค่ไหนอะไรยังไง ฉากจะสวยไหม costume จะสวยไหมฉากแสงสีเสียงจะเป็นยังไง คนอาจจะไม่ค่อยรับรู้ถึงตรงนี้นะครับ แต่บอกได้เลยว่า มันจะทำให้ ค่ำคืนของคุณมีความสุขมาก ๆ ถ้าคุณมาดู มันสนุกมาก มันตลกมาก มันอิ่มเอมมากจริง ๆ คือก็ไม่รู้จะ <laughs> พูดยังไงอีก แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าเผื่อเห็นจาก feedback ของหลายๆคนมาดูแล้วคำว่าเหนือความคาดหมายนั้นน่ะ จริงที่สุดครับ
อืมพี่บอยค่ะฝากหน่อยสักนิดนึงไม่ผิดหวังแน่นอนกับละครเวทีเรื่องนี้
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กับวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆครับ มันสนุกมากๆในยิ่ง ในบรรยากาศที่มันมีความ สังคมกำลังเครียดอยู่ ผมว่าอันนี้มันคลายเครียดได้เลยครับ
พี่บอยค่ะขออีกนะคะในฐานะคนทำละครเวทีครั้งหนึ่งพระพันปีเคยเสด็จมาดูละครสี่แผ่นดิน รู้สึกยังไงบ้าง
ความประทับซึ้งเป็นยังไงบ้าง
โอ้ <laughs> คือ ยังคิดถึงวันนั้นอยู่ครับยังคิดถึงวันนั้นอยู่ คือเป็นวันที่ 10 มกราคม 2555 นะครับ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระพันปีหลวงเสด็จมาที่โรงละครแห่งนี้ แล้วก็มาทอดพระเนตร 4 แผ่นดิน The Musical คือยังจำ moment ได้เลยอะว่ารับเสด็จอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วท่านก็พูดคุย กับเราแบบ ชื่นชม แล้วก็พูดคุยบอกว่าสนุกมาก ดีมากอย่างเงี้ยแล้วคือมันก็ยัง นึกถึง ระลึกถึงบรรยากาศนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ใจหายครับ กับการสวรรคตนะครับ แต่ว่าก็ เราก็มีความรู้สึกดีๆที่ยังคงอยู่กับเราอยู่ ตลอดไปครับ
ในวันนั้นที่พระองค์ท่านเสด็จมาได้มีโอกาสตรัสอะไรกับพี่บอยไหมคะเรื่องเกี่ยวกับศิลปะด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ท่านทอดพระเนตรแล้วท่านก็บอกว่าชอบมาก แล้วก็ชื่นชมนักแสดงทุกคน ได้พูดคุยกับนักแสดงหลังจากการแสดงอะไรเงี้ยครับก็คือแบบ สนุกมากท่านก็บอกว่าสนุกมาก จริงๆนอกจากสี่แผ่นดินแล้วก่อนที่เราจะมีโรงละครแห่งนี้เนี่ยท่านก็เสด็จไปทอดพระเนตร ละครเวทีเรื่องแรกของผมคือวิมานเมืองที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยตอนนั้นเป็นปี 1997 นะครับ แล้วก็ ท่านเสด็จไปแล้วก็ท่าน ก็ชื่นชอบกันตรงนั้น แล้วก็บัลลังก์เมฆท่านก็เสด็จอีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านมาทอดพระเนตรละครเวทีของเราเนี่ย3เรื่อง ครับก็เป็นความทรงจำของเราที่แบบ ไม่มีวันลืมนะครับ แล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆ
ยังมีคำสอนไหนที่เราสามารถมาปรับใช้กับละครเวทีหรือการต่างๆของเราได้
ท่านเสด็จมาเพื่อ enjoy เพื่อมาทอดพระเนตรเพื่อมาดูว่า ประชาชนเขามีความสุขกับอะไรนะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าใน ตอนที่ผมทำวิมานเมืองครั้งแรกเนี่ย คือมันก็จะมีฉากเป็นบาร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็มาเต้นเป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ยก็มีคนบอกเฮ้ยเราต้อง ลดทอนลงหน่อยไหมในวันที่ท่านเสด็จ ผมก็ไปถาม ท่านผู้หญิงที่ใกล้ชิดท่านเลยนะครับ ต้องลดไหม ท่านบอกว่าไม่ต้อง ท่านอยากเห็นว่า คนดูทั่วไปดูอะไรยังไงแล้วท่านจะ enjoy แล้วท่านจะสนุกเพราะนั้นไม่ต้องลด เราก็ ปลาบปลื้มตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือบอกได้เลยว่า เป็นอะไรที่ง่ายมากเป็นอะไรที่สบายมากแล้วก็ ท่านโอ้โห เวลาพูดกับเรานี่ก็คือยิ้มตลอดเวลา
โอเคขอบคุณค่ะพี่บอยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะ พี่บอยขออนุญาตกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง พี่บอยกล้องนี้นะครับ